ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าปัญหาอาชญากรรมถือว่าเป็นภัยต่อสังคมด้วยนะคะ ซึ่งก็มีแนวทางในการกวาดล้างในเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะ โดยหน่วยความมั่นคง ระดมกำลังสี่ฝ่ายออกกวาดล้างอาชญากรรม แล้วก็ยับยั้งกลุ่มก่อเหตุ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนด้วยค่ะนายสามารถวรดิสัยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยมีตำรวจทหาร สมาชิกอาสารักษาดินแดนหรือว่าอส และภาคประชาชนในเขตเทศบาลนครยะลาเข้าร่วมโดยมีเป้าหมายการตรวจค้นอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิด วัสดุที่ใช้ในการประกอบวัตถุระเบิด ยานพาหนะผิดกฎหมายและแหล่งอบายมุขที่คาดว่าเป็นแหล่งมั่วสุมของคนร้าย เพื่อเป็นการป้องกันและลดการก่อเหตุร้าย สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ส่วนที่จังหวัดน่านพันตำรวจเอกสุรชัยบ้างเงินรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน พร้อมพันเอกเศรษฐพลเกตเต็ม เสนาธิการจังหวัดทหารบกน่าน ได้นำเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและป่าไม้รวม สี่ร้อย นาย ปิดล้อมตรวจค้นเพื่อปราบปรามและทำลายเครือข่ายกระบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่บ้านบ่อหอย และบ้านพักดีธรรมตำบลย่าผัวนาอำเภอเวียงสาสามารถจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้ สาม คน ลักลอบตัดไม้ สอง คน พร้อมไม้ของกลางอีกหลายสิบท่อน รวมทั้งเลื่อยโซ่ยนต์ไม้แปรรูปจำนวนหนึ่งด้วย